สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง ดี บี ริส สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องลอตโต้ วี ไอ พี ย้ำว่าเป็นแนวทางนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ดี บี ริส สองห้าหกสาม ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆในแต่ละวัน ย้ำว่าเป็นแนวทางนะ เล่นรูดล่างก็คือกด สิบเก้า ประตูตัดเลขซ้ำนะ กดล่างแล้วก็กด สิบเก้า ประตูตัดเลขซ้ำสูตรคือร้อยบนบวกหนึ่งนะคะ รูดล่างก็คือกดล่าง สิบเก้า ประตูตัดเลขซ้ำอยู่ที่เอาสามตัวนี้ไปลงทุนอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ตัวตัดออกตัดเลขซ้ำออกจะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด ตัว แล้วก็สุ่มตัดออกอีกหนึ่งตัวเหลือ ห้าสิบ ตัว ข้อดีของรูดก็คือว่าถ้าเลขออกเบิ้ลเราจะได้นะคะ ถ้าถ้าสูตรเราเข้านะ ซึ่งสูตรนี้เข้าหลายแบบเลยนะคะ วินบนก็เข้า วินล่างก็เข้า รูดสามตัว รูดสี่ตัว ปักก็เข้านะคะ แต่แอดก็ลองเอาสูตรที่พยายามเอาสูตรที่จะ save ต้นทุน แล้วก็ save ความปลอดภัยให้กับสมาชิกนั่นก็คือรูดนะคะ จะ save ต้นทุนในในรูปของถ้าเลขออกเบิ้ลนะคะ ถ้าเลขออกเบิ้ลนะเราก็จะได้ก็แอดก็เลยมาลงเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดกันนะ ใครสนใจโปรแกรมสนใจสูตรสนใจตัวช่วย ก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปฟรีนะคะ ไม่มีค่าบริการนะ สูตรคือร้อยบนบวกหนึ่งเข้าตั้งแต่รอบที่ สิบสอง จนถึงรอบที่ สิบเจ็ด สามรอบนี้เช็คสูตรหลังจากนั้นเราค่อยลงทุนซึ่งเข้าแล้วหกรอบหกรอบติดแล้วนะคะ ยี่กีเข้าไม่มีสูตรตายตัวนะคะ เราก็ต้องมีเทคนิคมีตัวช่วยเราจะได้ไม่ต้องปวดหัวในการคำนวณ แต่ถ้าใครไม่มีลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดูร้อยบนบวกหนึ่งแต่ว่าถ้าหลุดสองรอบแล้วแอดแนะนำให้เปลี่ยนสูตรนะ ดูใน YouTube ย้อนหลังของแอดมีอยู่หลากหลายสูตรเลยร้อยบนบวกหนึ่งนะคะ เข้ายาวๆเลย เอารอบที่ก่อนนำเล่นเช็คก่อนนะคะ ว่าสูตรนี้ยังเข้าอยู่ไหมหรือว่าหลุดไปแล้วนะ เอารอบที่ สิบเจ็ด ก็จะเอารอบที่ สิบหก มาคำนวณร้อยบนสำหรับคนที่ไม่มีโปรแกรมนะร้อยบนก็คือสี่บวกค่าคงที่คือหนึ่ง สี่บวกหนึ่งได้ห้านับเพิ่มให้ได้สามจำนวนเอาห้าเอาหกเอาเจ็ดไปคำนวณไปลงทุนรูดล่างก็คือล่างกดสิบเก้าประตูตัดเลขสามทุนจะอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดตัวสุ่มตัดเอาอีกหนึ่งตัวเหลือห้าสิบตัวนะคะ รอบที่สิบเจ็ดออกศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่ง หกรูดล่างนะคะหกเข้านะหกเข้าต่อไปรอบที่สิบแปดเอารอบที่สิบเจ็ดมาคำนวณสำหรับคนที่ไม่มีโปรแกรมแต่ถ้าคนที่มีโปรแกรมแล้วเอาตรงนี้ไปไปลงทุนได้เลยนะคะร้อยบนก็คือศูนย์บวกค่าคงที่คือหนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะเพิ่มให้ได้สามจำนวนหนึ่ง สองและสามเอาไปเล่นล่างสิบเก้าประตูตัดเลขสามทุนอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดตัวสุ่มตัดเอาอีกหนึ่งตัวเหลืออยู่ห้าสิบตัวนะคะแอดก็มาลงเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดกันนะคะขอบคุณค่ะที่รับฟังจนจบยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ดี บี ริส สองห้าหกสาม ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆในแต่ละวันขอบคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ